อีกจังหวัดหนึ่งครับกับกิจกรรมนี้นะครับจังหวัดสุโขทัยจัดโครงการกิจกรรมลานศิลป์เมืองสร้างสรรค์วัดตระพังทองเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ ที่บริเวณริมสระน้ำวัดตระพังทองตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนายนพฤทธิ์สิริโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกิจกรรมลานศิลป์เมืองสร้างสรรค์วัดตระพังทอง โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยจัดโครงการดังกล่าว เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนประชาชนมีส่วนร่วม ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เปิดพื้นที่ลานสร้างสรรค์ด้านหัตถกรรมและศิลปะการแสดงพื้นบ้านตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์กระทรวงวัฒนธรรม ตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยสร้างอาชีพและรายได้แก่ประชาชนครับ
ภายในร้านนะคะก็มีกิจกรรมการสาธิตแล้วก็จำหน่ายสินค้าภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมและศิลปะการแสดงพื้นบ้านของเด็ก เยาวชนและประชาชน อาทิการแสดงลิเกโดยสมาคมลิเกจังหวัดสุโขทัย ศิลปะการแสดงพื้นบ้านโดยนักเรียนโรงเรียนบ้านหันษาเจริญประชานุเคราะห์ การแสดงดนตรีไทยสากลของเด็กเยาวชนประชาชน การวาดภาพบนเสื้อ การวาดลวดลายสังคโลก การวาดภาพศิลปะ การนวดแผนไทย การจำหน่ายกระเป๋าผ้าย้อมดิน การจำหน่ายผ้าไทยและเครื่องประดับโบราณ การจำหน่ายสินค้าและก็เครื่องดื่มสมุนไพร การจำหน่ายข้าวเปิ๊บแล้วก็ขนมไทยโบราณค่ะ